ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปตัวอย่างบางตอนให้นะครับว่าที่ ผมหายไปหลายวันนะฮะ ก็ อยู่ในระหว่างการเดินทางติดตาม สืบสานตำนานของหลวงปู่ย้อนหลัง อตอนนี้ย้อนหลังได้ เจ็ดสิบปีนะฮะตอนนี้ ได้พบผู้คนที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวง นะครับได้ยาวนานที่สุดตอนนี้ พูดได้เต็มปากครับ นะฮะ ไม่มีใครได้ย้อนได้เท่าเรานะตอนนี้ ได้พบตัวบุคคล ได้พบ สิ่ง แวดล้อมสถานที่นะครับ เชิญชมตัวอย่างบางตอนนะครับ ที่จะลงต่อไปนะครับสวัสดีครับ
គេធ្វើផាត់នេះក៏វាក្លាយជាពេលទូចទៅណា
วัดบ้าน วัดสนสันธารามนะฮะ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ บริเวณวัด ทางเส้นนี้แยกไปภูสิงห์ได้นะฮะ อันนี้ เราก็ตรงไปนะครับอันนี้เรามุ่งหน้าไปทางทิศใต้นะครับ อันนี้โรงเรียนวัดระลมโรงเรียนบ้านระลมวิทยานะฮะ อืม ห้องกระหม่อมกระหม่อมมาวัด กระหม่อมสมัยปีมุน
เออ
อายุปลายสมัย
เจ็ดสิบแปด
อ๋อเจ็ดสิบแปดอะไรอืม กุฏิสวยงามดีฮะทำแบบนี้ก็แปลกดีฮะสวยงาม กุฏิวัดนี้นะฮะ
คือมันฟอง จุฬาก็เคลง มือที่เราเห็นได้ยำเนี่ยเอ้ย
นานาเรียนขึ้นยังนะ
อาโอนเนี่ยจับเป็นคนขอ
นี่คนที่
เออ
บอกเลยบอกเลยนี่
เออ
โอน
โอนเออ
ประอูน
ดูจากตรงนี้
อ๋อน้องสาวน้องสาวยายน้องสาวยายหลวงปู่ไปจับไอไอ
โอนเนี่ย
ประเด็น
เออสามีเขาโกรธ แต่ถ้าสามียายไม่โกรธ จับยังไงจับไป
จะไปไม่ว่าเลย
เออ
ก็
แล้วแล้วไอ้ทางนู้นเขาเป็นไงเขา
เรียน ដល់ណាដល់ណីរៀននោះ
เนี่ยว่าเนี่ย
ก็เป็น หนองน้ำ อยู่ข้างหน้า อ่ากระท่อมที่ว่าหลวงปู่มาอยู่แล้วมีงูเห่าสีขาวมานะครับ แล้วก็เจ้าของกระท่อมเป็นผู้หญิงได้ตีตายทั้งที่หลวงปู่ห้ามแล้วนะฮะ นี่ครับคือบริเวณ
มีปู่ย่าตายาย บิดามารดา ครูอาจารย์
สร้างเสร็จเมื่อห้าธันวาสองห้า สี่สี่ นะครับนี่ซุ้มตูวัด นะฮะ นี่ฮะ นี่ รถที่เรามานะฮะ
มาจากนั้นก็ตั้งหลักอยู่หนองช้างพัน
คือแต่ก่อนในฝั่งนู้นยังไม่มีใครรู้จักหลวงหลวงปู่เลย
รู้จักอยู่
ด้วยความที่เราในหมู่บ้านเรามีรถอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเลยได้ไปเกี่ยวข้องทุกเรื่องในในเขตนี้ละแวกนี้
ครับ
ไม่ว่าใครจะไปไหนเมาอะไร หรือพระองค์ไหนจะไปไหนเราจะได้บริการตลอด
ใช่ เดี๋ยวปิดไปก่อนพูดความจริงให้ฟังอันหนึ่ง
ครับนี่ต้นรักที่ขึ้นในสุสานนะครับ ก็เป็นตัวแทนความหมายของ เอ่อความรักเอื้ออาทรความสามัคคี ในปู่คนจีนนะครับ อันนี้ก็จะมีลูกรัก นะครับผลรักนะฮะนี่นี่ นี่เขาเรียกลูกรักนะฮะ แล้วก็ ดอกรักยอดรักนะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็นมวลสาร นะครับ ต้นรัก
เออ อืมครับ หมดเริ่มมาแล้ว
បីនាក់
ไม่เกี่ยวนะ
ไปแล้ว
อืม
ตะเนิมតែក្តីត្រូវ
อ่า
អញទៅនឹមថាអញត្រូវអញទៅ មានបារមីខ្ពស់កម្លាំងតនឹមគ្នា តនឹមអូយតនឹមតែលោកតាគិតប្រសេងទៅ គិតថាអូមនុស្សយើង ឃើញប្រសេងគ្នាយើងមិនចេះបង្ខាប់គេឲ្យមកឃើញយ៉ាងយើងបាន
อ่า อืม
បានទេ មនុស្សយើងបើថាយកខំញ៉ៃញ៉ៃញ៉ៃដែរណាត្រាត់ด้วยตนเอง
គូប្រកែវជួយខ្ញុំផងគុណព្រះឥន្ទជួយខាងមុខគុណព្រះព្រហ្មជួយខាងខ្នងគុណលោកតាមនីឥសីជួយផងប្លៃអាសាជាវៈភអ្នកនមៈអហុណែ នេះ
เอ็กเอ็กถ่ายให้หน่อยแล้วส่งให้ให้ให้อีส
ให้โอเล่ส่งให้โอเล่
ให้อี ทำไม กล้องเขาเราก็ไม่เคย
เออมา เริ่มไป
อีไปอีก
ลูกลูกชายนี่เรียนทางหนังสือตั้งสี่ปี เรียนไม่